ว่าจะได้อยู่ปะ
สวัสดีครับไทยจังเฮ้ยครับวันนี้จะพาไปดูคนจังไรเปลี่ยน กรองน้ำมันเฟืองท้ายครับสาเหตุที่เปลี่ยนกรองน้ำมันเฟืองท้ายเพราะว่า ตัวนี้น้ำมันมันเลี้ยงทั้งระบบครับแล้ว มันทำให้น้ำมันไปถึง พวงมาลัยเนี่ยมันฝืด มันไม่สามารถชักได้ชักได้เหมือนที่เรา ปรารถนานะครับ พวงมาลัยมันก็จะหนักอึ้งนะครับพี่โต้งบอกว่า มันหนักมากเลย เล่นกีฬาไทยๆเนี่ยมันง่ายกว่าเยอะเลยว่างั้นนะครับก็เลยจะมาเปลี่ยนนะครับโอเค เราลองดูครับนี่เอาเลยเอาแกะมาเอาแล้วอาจารย์ไม่เอากระบะมาลองน้ำมัน
เอาอยู่ไหนวะเนี่ย
ใช่ไหมนี่ฮะกองอยู่ฝั่งทางขวานะฮะ ติดกับซุ้มบังโคลน ล้อหลังขวานะครับเนี่ยฮะ กองตัวเก่าก็เป็นของคูโบต้าแต่ว่ามันกองใหญ่นะฮะ ทีนี้ตัวใหม่ที่เราได้มาคือตัวสีขาวกองเล็กนะฮะ เป็นกองน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เนี่ยอยู่ข้าง บังโคลน ซุ้มล้อ หลังขวาข้างขวานะครับ นี่ฮะตัวนี้ครับ ตัวนี้ฮะ พอเราใช้ไปนานๆเนี่ยฮะ ความสกปรกก็จะบังเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้กองตัน พอกองตันน้ำมันก็จะไม่สามารถขึ้นไปเลี้ยงระบบ
เอา ออกละ
มา
อันนี้ ถึงขั้นใช้มือแล้ว
เคี่ยวแล้ว
มาเดี๋ยวจะเปื้อน
ฮะเคี่ยวแล้ว
ใช้มือแล้วทีนี้
ได้แล้วพี่โตพี่นะได้แล้วครับ เคี่ยวแล้วนี่ฮะ โหน้ำมันจะไม่ออกหมดแล้วอาจารย์ออกมาแค่นี้นะแค่กองแล้วเนาะ
พวกพี่ถิ่มยังสั่นแล้วจาน กองถิ่มบึ๊บแล้ว
แม่ความเร็วเป็นของปีศาจจึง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 เลย จันโต้งครับจันโต้งเห็นไหมฮะ ออกไปกี่ลิตรเนี่ยอาจารย์
มีถึงนิด
แค่นี้พอ นั่นแค่นี้แหละ เรียบร้อยแล้วครับทีนี้
เดินดี
พี่โต้งแกจะหลอกว่าอะไรอีกครับทีนี้ว่าพวงมาลัยฝืดหรือเปล่า แอบไปทำอย่างอื่นจัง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 มาหรือเปล่ามือเคล็ดเนี่ยเล่นท่าผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็มาโทษแต่ระบบเนี่ย โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ่ะ ลองสตาร์ทดูติล่ะที่นี่ว่า โยกดู น้ำมันยังไม่มาหรอพี่ ก็จะไล่น้ำมันครับไล่น้ำมันในระบบก่อนนะฮะ โดยการ control ยกขึ้นยกลงดูน้ำมันก่อนว่าน้ำมันมันได้ไหม เรียบร้อยแล้วครับ เทคนิคการเปลี่ยน กรอง น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ทำเองได้นะครับ กรองลูกหนึ่ง400 บาทนะครับ ที่ศูนย์คูโบต้านะครับ นี่ฮะ ขอบคุณที่แวะมาดูมาชม บ๊ายบาย